สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็จะพาทุกคนมารับไอเทมวันวาเลนไทน์นะคะ แบบฟรีๆกันไปเลยนะคะ ในมูลค่า 50 เซมนะคะ แบบฟรีเลยนะคะ แล้วก็จะมาสอนทำกิจกรรมของทางเกมให้มานะคะ ในช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ ที่แบบว่าลุ้นรับเหรียญ 3,000 coin นะคะ กันไปเลยนะคะ แบบฟรีๆนะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลย ไปกัน เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะเข้าไปที่กล่องของขวัญนะคะ เพื่อที่จะไปรับไอเทมที่ทางเกมให้มานะคะ ในวันวาเลนไทน์นะคะ ทุกคนของพี่ก็จะได้เป็นไอเทมตุ๊กตาหมีนะคะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ ไอเทมอันนี้เลยนะคะ ก็จะได้ฟรีนะคะ แบบง่ายมาก ทุกคนลองเข้าไปรับกันได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ไอเทมที่ว่าทางเกมให้มากันก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบน้องหมีนะคะ แบบวิ้งวิ้งกันเลยนะทุกคนน่ารักมากนะคะ แบบวิ้งวิ้งรอบตัวอีกแล้วนะรอบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิ้งวิ้งรอบตัวเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนน่ารักไหม ฟุ้งฟริ้งวิ้งวิ้งมากๆเลยนะคะ แบบน่ารักหัวใจล้อมรอบโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาหน้านี้กันเลยนะ คลิกที่หน้าแรกกันเลยนะคะเรามาดูกิจกรรมกันนะคะ เขาบอกว่าอีเวนต์นะคะของเขาก็คือสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ อีเวนต์สารภาพรัก โดยเขาจะให้เรานะคะถ่ายรูปคู่กับช็อกโกแลตนะคะ วิเศษจะทำให้คำสารภาพรักนะคะสำเร็จ 100% นะ แล้วก็กลายเป็นคู่ที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อลุ้นรับ 3,000 เหรียญนะคะ ระยะเวลากิจกรรมของอีเวนต์นะคะ ก็เริ่มได้ตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์นะคะ ไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะ วิธีการเข้าร่วมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน วิธีแรกนะคะก็คือเหมือนเราสุ่มลุ้นรับช็อกโกแลตนะ ช็อกโกแลตอันนี้เลยนะคะ ว่าเราจะได้อันไหนนะคะ แล้วแต่ทางเกมให้มานะ เหมือนของพี่ๆได้เป็นตุ๊กตาหมีนะคะทุกคน แล้วก็2นะคะ ถ่ายคู่กับเพื่อนของคุณถือช็อกโกแลตวิเศษนะคะ เยี่ยมชมสถานที่ถ่ายภาพต่างๆนะคะ ใน map ข้างล่างนี้เลยนะ หรือถ้าเราไม่เข้า map ก็อาจจะเป็นถ่ายรูปใน photo booth ก็ได้นะทุกคน photo booth อันใหม่นะคะ อันใหม่ล่าสุดเลยนะ ที่เขาอัพมาให้นะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะคะ ก็คือถ่ายอันนั้นได้เลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นให้เรานะคะ อัพโหลดลงฟีดนะคะ พร้อมติดแฮชแท็ก Be My วันวาเลนไทน์2022 นะคะ แล้วก็ใส่ user ID ของเพื่อนนะคะ ที่ว่าเราถ่ายคู่ด้วยนะคะ เพื่อจะแบบลุ้นรับ coin นะคะ 3,000 เหรียญไปแบบฟรีๆเลยนะทุกคน หลังจบอีเวนต์นะคะ เขาก็จะแบบส่ง 3,000 เหรียญนะคะ มาให้กับเรานะคะทุกคนให้กับเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ว่าระยะอีเวนต์ก็ประมาณนั้นเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น photo booth ที่เพิ่งอัพเข้ามาใหม่นะ ในช่วงวันวาเลนไทน์กันเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ทุกคนเลือกได้เลยนะคะว่า เราจะใช้ photo booth ถ่ายรูปอันไหนนะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูตัวอย่างนะคะของการโพสต์ได้เลยนะ โอเคค่ะ มาหน้านี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะมาถ่ายรูปคู่ไอดอลที่พี่ชื่นชอบนะคะ โดยพี่ใช้อันนี้นะ สีเหลืองๆเลยนะคะ น้องๆกดเข้ามาในกล้องแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้มาเลือกอันที่เราอยากถ่ายนะคะ ก็คือพี่เลือกอันนี้นะเมื่อกี้ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ขอขยายแป๊บนึงนะทุกคน แต่งให้แบบว่าน่ารักสวยๆหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะใส่พื้นหลังไปให้ด้วยนะคะ พี่ก็จะเอาเป็นพื้นหลังนี้เลยนะทุกคนเนี่ยแบบเป็นสวนสนุกอะไรอย่างนี้นะคะ แบบโอ้ยเรามาเที่ยวกับไอดอลของเรานะคะ ที่เราชื่นชอบนะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะทุกคน โอเคค่ะ แล้วก็แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาโพสใส่แคปชั่นกันเลยนะ พี่ก็จะตั้งเป็นโพสต์ว่าอะไรดี ขอนึกก่อน อันนี้ดีกว่า หวานต้อนรับวันวาเอาหวานต้อนรับวาเลนไทน์นะ วาเลนไทน์ วาเลนไทน์ วาเลนไทน์นะคะ ที่ใกล้จะถึงนี้นะ แต่ว่าพี่เขียนย่อไปนะ กับไอดอลที่ชื่นชอบนะคะ นี่พี่ก็จะเขียนประมาณนี้นะ ชื่นชอบ โอเค แล้วก็ทุกคนอย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะคะ เดี๋ยวทุกคนพิมพ์แฮชแท็กตามพี่เลยนะ ต้องใส่แฮชแท็กด้วยนะคะ ถ้าใครอยากเล่นกิจกรรมนี้นะ ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวไม่ได้นะคะ อาจจะไม่ได้รับรางวัลนะ เพราะว่าเราถือว่าเราทำไม่ครบกิจนะคะ ใส่ตามนี้เลยนะ Be My Valentine 2022 นะคะมีคนใส่ มีคนเล่นกันไปเยอะแล้วนะ ตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมใส่ user ID ของเพื่อนที่เราถ่ายมาด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะใส่ user ID ของ idol ที่พี่ถ่ายมานะทุกคน เราก็จะพิมพ์กันเลย น้องๆพิมพ์แค่แฮชแท็กแค่ be my valentine กับ user ของเพื่อนด้วยนะ สองสิ่งนี้คือต้องสำคัญนะทุกคนสำคัญนะ ห้ามลืมนะ ถ้าโพสถ้าแบบว่าน้องจะเล่นกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมเลยนะ อย่าลืมนะ พิมพ์ก่อน โอเคค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราพิมพ์เราตรวจรายละเอียดครบถ้วนครบเรียบร้อยนะคะ ก็โพสต์กันได้เลยนะ โพสต์ได้เลย นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่พี่ก็โพสต์ลงในเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับแท็กแฮชแท็กแล้วก็ใช้ ID นะคะ ก็แค่นี้กันเลยนะ ก็น้องๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ และถ้าอยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย